สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่อง Diamond Family นะครับผม วันนี้ก็จะพามาหาสูตรทำอาหารที่ได้ระดับ Divine นะครับผมโดยไม่ง้อ Bone Blossom นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ไปเริ่มกันเลยครับ
Apple Sugar สี่ผลนะครับผม แล้วก็ใส่ tomato หนึ่งผลนะครับผม มาดูว่าอันนี้จะได้เป็นระดับอะไรนะครับผม น่าจะได้เป็นระดับ ดีกว่า Legendary นะครับ เดี๋ยวเรามารออีกสักหกนาที อันนี้อันนี้นานกว่าอันนี้หกหกนาทีนะครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเก็บดูนะครับผมว่าได้อะไร นี่นะครับผมเป็นได้ของ Divine นะครับผม ผมว่าสำหรับใครที่ไม่มี Bone Blossom นะครับผมก็ใช้เป็น Sugar Apple บวกกับข้าวโพดหรือ tomato ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกอีกทีหนึ่งนะครับ ใช้แอปเปิลผลใหญ่เอ้ย Sugar Apple ผลใหญ่สี่ผลนะครับ แล้วก็บวกกับตัวข้าวโพดนะครับผม นี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับผม ตัวนี้เป็นของ Divine นะครับ นี่นะครับผม ได้ไข่เลยนะครับผม เห็นไหมครับผม แค่ใช้สำหรับแค่แค่ทำให้ได้ Divine ก็ได้ไข่แล้วนะครับผม ก็ของที่ใช้ก็มีนี่ครับผม Sugar Apple ครับผม ครับ แล้วก็เป็นข้าวโพดหรือ tomato นะครับผม ก็จะได้มีโอกาสได้ลุ้นไข่แบบนี้ได้เลยครับผมสำหรับคนที่ไม่มี Bone Blossom เนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ